ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ขอความสุขความเจริญในธรรม และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ผู้สดับรับฟังพระธรรมทุกๆท่าน วันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ตรงกับวันพระแรมแปดค่ำเดือนห้าปีชวด พระธรรมรับอรุณในวันนี้จะได้น้อมนำพระธรรม ในเรื่องที่เก้าแห่ง พระคาถาธรรมบท ขุททกนิกาย อันปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎก พระธรรมในเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเรื่องของพระนันทเถระ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงพระคาถาเอาไว้ว่า ยะถาอาคารังทุชชันนัง วุถีสมติวิชติ เอวังอภาวิตังจิตตัง ราโคสมติวิชติ ยะถาอาคารังสุชันนัง วุถีนสมติวิชติ เอวังสุภาวิตังจิตตัง ราโคนะสมติวิชติ ซึ่งแปลความเป็นภาษาไทยได้ความว่า ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีได้ฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรมได้ฉันนั้น ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงดีแล้วไม่ได้ฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่อบรมดีแล้วไม่ได้ฉันนั้น พระธรรมในวันนี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดง จะเป็นความหมายที่ตรงข้ามกัน ระหว่างบุคคลผู้ที่ ได้ รักษาใจไว้อย่างดีแล้วกับบุคคลที่ไม่ได้รักษาใจ เรื่องเกิดขึ้นนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรม นะแก่พระภิกษุทั้งหลาย ซึ่งปรารภเหตุก็คือพระนันทะ ซึ่งเป็นพระอนุชาหรือเป็น น้องของพระพุทธองค์ ดำเนินความตามท้องเรื่องก็คือในครั้งที่ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จกลับไปโปรดพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัส ก็ได้ แสดงธรรมมากมายหลายประการ แล้วก็ได้โปรดพระประยุรญาติเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งอยู่ในวันที่สามของการเสด็จพระนคร ในวันนั้นก็เป็นงานมงคลสมรส ของ นันทกุมาร กับเจ้าหญิงชนบทกัลยาณี เมื่อ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ให้พร อำนวยพร ในงานมงคลเสร็จเรียบร้อยได้กระทำภัตกิจฉันภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อย ได้อนุโมทนาเป็นที่เรียบร้อย ก็เสด็จกลับ ในระหว่างที่ทรงเสด็จกลับก็ได้ประทานบาตร เอาไว้ให้แก่พระนันทะเป็นผู้ ถือตามเสด็จไปด้วย พระนันทะ ก็คิดอยู่ในใจว่าเดี๋ยวพระองค์ก็ทรงจะรับบาตร ที่ บันได แต่พระผู้มีพระเจ้าก็ไม่ได้รับบาตรคืน พระนันทะด้วยความเคารพจึงเดินตามไปส่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็คิดตลอดทางว่าเดี๋ยวคงจะรับที่ประตูเดี๋ยวคงจะรับที่ป่า จนกระทั่งก็พระองค์ก็ไม่ทรงรับบาตร จนพาเสด็จไปถึง นะวัด นิโคธาราม ในระหว่างที่ นันทกุมารกำลังตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ขณะนั้น คนรับใช้ก็ไปแจ้งข่าว นะแก่ ว่าที่เจ้าสาว ว่าบัดนี้พระพุทธเจ้ากำลังพานันทะ ไปแล้วกำลังพานันทะไปวัดแล้ว นางชนบทกัลยาณี ก็เลยรีบ ขึ้นไป ที่ปราสาทแล้วก็ตะโกน นะบอกกับนันทกุมารว่าขอพระกุมาร รีบเสด็จกลับมาเร็วๆ นันทกุมารเมื่อได้ยินเช่นนี้ จิตใจที่คิดนะถึงเจ้าสาวก็เกิดขึ้นมาก พระผู้มีพระเจ้าก็พานันทะนะจนเสด็จไปถึง นะวัด เมื่อไปถึงที่วัดแล้วพระองค์ก็ ตรัสถามนันทะว่านันทะเธออยากบวชหรือ นันทะเธอจะบวชไหม ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า นันทกุมารนะก็ตอบรับที่จะบวชทั้งๆที่ในใจก็รันจวนคิดถึง นะเจ้าสาวนางชนบทกัลยาณี เพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่ พระนันทะ ได้บวช ใจก็ไม่ได้มีความยินดี นะที่จะได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอน เพราะว่าเสียงของ นะผู้เป็นว่าที่ภรรยา ก็แว่วอยู่ในนะความคิดอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่ง นะพระผู้มีพระเจ้าเสด็จออกจากเมืองกบิลพัส นะกลับไป ยังพระนคร สาวัตถียังวัดเชตวัน นันทะเองก็ตามเสด็จไปด้วย นะแต่ว่า ความคิดถึงเจ้าสาวก็มีมากยิ่งขึ้น จนตัวเองนั้น ร่างกายดูซูบซีดไม่สดใสไม่ร่าเริง เพื่อนพระภิกษุด้วยกันก็เลยถามว่านันทะท่านเป็นอะไรหรือทำไมดูไม่สดใสไม่ร่าเริง พระนันทะก็บอกความจริงว่าผมเป็นผู้ อยากสึกแล้ว ผมเป็นผู้กระสันและผมอยากสึก นะเพราะฉะนั้น พวกพระภิกษุทั้งหลายก็เลยไปแจ้งข่าวให้พระพุทธเจ้าได้ทราบ เมื่อพระองค์ทราบแล้วก็เลยไปโปรด นะพระนันทะว่านันทะได้ข่าวว่าเธออยากสึกหรือ นันทะก็รับตามความเป็นจริงว่าอยากสึก พระพุทธองค์ก็เลย นะถามว่าสาเหตุทำไมเธอถึงอยากสึก ก็บอกว่าเพราะว่าตอนก่อนบวชเนี่ย ว่าที่เจ้าสาวนะก็ได้ บอก แจ้งข่าวนะเป็นคำให้ลึกนึกนึกถึงว่าให้รีบกลับไปเร็วๆ เพราะนั้นใจก็หวนคิดถึงแต่ว่าที่เจ้าสาวในอดีต เพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลย นะ จับ มือของพระนันทะ แล้วทรงพาพระนันทะ นะไป นะยัง นะพบ เทวภูมิก็คือไปยังสวรรค์ นะด้วยฤทธิ์ของพระองค์ ในระหว่างที่พานันทะเสด็จไปสวรรค์ นะก็ให้ดู ในที่หนึ่งมีลิง นะซึ่ง นะจมูกแหว่ง นะหูก็ขาดหางก็ด้วน นะนั่งอยู่ที่ตอไม้ที่กำลังถูกไฟไหม้อยู่ จากนั้นก็พาเสด็จไปถึง นะดาวดึงส์ เมื่อไปถึงดาวดึงส์ ในขณะนั้นเหล่าเทพธิดา ก็กำลังเตรียมที่จะไปปฏิบัติท้าวสักกะ พระพุทธเจ้าก็ ชี้ให้นันทะดูเช่นเดียวกับที่ให้ดู ตัวลิงเมื่อสักครู่ว่านันทะเธอ ดูพวกเทพธิดาเหล่านี้สินะที่กำลังไปบำรุงท้าวสักกะอยู่ ถามว่านันทะมี ธิดาเทพธิดาเหล่านี้มีความงดงามหรือเปล่านันทะก็บอกมีความงดงามมากเหลือเกิน พระเจ้าก็ถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับ ว่าที่เจ้าสาวของเธอ นางชนบทกัลยาณี ใครงามกว่ากัน นันทะก็ทูลตอบว่า นางชนบทกัลยาณีนี้ ถ้าเปรียบก็คงจะเหมือนกับลิงนะจมูก แหว่งหูขาดหางด้วน นั่งอยู่ที่ตอไม้ที่ผ่านมา เพราะว่าเทียบไม่ได้กับความงามของเหล่าเทพธิดาบนสวรรค์นี้เลย พระพุทธเจ้าก็เลย ตรัสว่า เอาอย่างนี้ไหมนันทะ เราจะเป็นผู้รับรองให้เธอ ถ้าเธอตั้งใจที่จะบวช นะ เราจะเป็นผู้รับรองว่า เธอจะได้ครอบครองเทพธิดาเหล่านี้ นันทะก็ดีใจ เออว่าตัวเองจะได้คนที่สวยกว่านะคนเก่าแล้ว ก็เลยรับปากพระพุทธเจ้าว่าจะตั้งใจบวช เพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยพานันทะกลับมา แต่ครั้งนี้นันทะกลับมาก็ ไม่มีความคิดถึง อดีตภรรยาอีกต่อไปเลย นะก็คิดถึงเพียงแต่ว่าต้องตั้งใจบวชให้ดีตนเองจะได้นางฟ้า นะเป็นคู่ครองแทน จนกระทั่งข่าว นะในเรื่องของการ บวช เพื่อหวังนางฟ้าข่าวเรื่องของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประกันให้นันทะบวชนี้แพร่สะพัดไปในหมู่พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุรูปอื่นก็เลยต่าง นะว่านันทะพูดกระทบบ้าง นะดูถูกนันทะบ้างจนพระนันทะรู้สึกละอายใจว่า ตนเองเนี่ยบวชแล้ว นะเป็นผู้บวชเพราะปรารถนานางฟ้าเป็นผู้บวชโดยที่มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประกันให้ รู้สึกละอายใจ ก็เลยปลีกตัวจากหมู่คณะไป พร้อมทั้งพยายามตั้งใจ ที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านไปเจริญภาวนา โดยอาศัยสมถะและวิปัสสนาในการภาวนาไม่นาน อาศัยจิตที่คลายจากความยินดีพอใจ เหล่านั้นออก ท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา เมื่อท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ยังถูกเพื่อนพระภิกษุด้วยกันแซว เพื่อนพระภิกษุก็ถามว่านันทะแต่ก่อนนี้เห็นเธอบ่นอยู่ทุกวัน นะว่าอยากสึกอยากจะไปเป็นฆราวาสไปแต่งงาน บัดนี้เธอยังมีความยินดีพอใจอยู่หรือเปล่า นันทะก็บอกว่าเมื่อก่อนนี้ นะครับผมมีจิตที่ หวนนึกถึงฆราวาส มีความอาลัยอาวรณ์ในฆราวาส แต่บัดนี้จิตของผมไม่มีความเยื่อใยในความเป็นฆราวาสแล้ว การพูดเช่นนี้ ในหมู่พระภิกษุสงฆ์เรียกว่าการกล่าวคุณธรรมของพระอรหันต์ เพราะนั้นพวกพระภิกษุทั้งหลายก็เลย โพลธนา เพราะว่าไม่รู้ว่าพระนันทะบัดนี้เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็เลยไปแจ้งข่าวพระเจ้าว่าบัดนี้นันทะได้พยากรณ์ว่าตนเองเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก็เลย ตรัสเป็นเครื่องรับรองว่า ภิกษุทั้งหลายแต่ก่อนนี้บุตรของเราคือนันทะนี้ ไม่มีเครื่องคุ้มครองใจของตนเหมือนกับเรือน นะที่ไม่มีเครื่องมุงบังที่ดีบนหลังคา เพราะนั้นจึงถูกฝนคือกิเลสรั่วรดได้ แต่บัดนี้นันทะนั้น มีเครื่องมุงบังที่ดีคือพระความเป็นแห่งพระอรหันต์แล้ว เพราะฉะนั้นกิเลสก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกซึมทำให้ท่าน นะเป็นทุกข์ได้อีกต่อไป เพราะนั้นพระนันทะท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้ว และนี่คือ เรื่องเหตุเกิดที่พระผู้มีพระภาคเจ้า นะได้ทรงตรัส นะเป็นพระคาถาเอาไว้เบื้องต้น นะซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีได้ฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรมได้ฉันนั้น ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงดีแล้วไม่ได้ฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่อบรมดีแล้วไม่ได้ฉันนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงความแตกต่างกัน นะของ ผู้ที่รักษาใจกับผู้ที่ไม่ได้รักษาใจ ก็คือถ้า บุคคลไม่ว่าจะเป็นผู้ บวช พระภิกษุ ผู้ปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่ผู้ที่ใช้ชีวิตเป็นฆราวาสก็ตาม ถ้าใจนี้ไม่ได้รับการรักษา ด้วยเครื่องมุงบัง นะก็คือ การเจริญสมถะหรือวิปัสสนาเป็นต้นนี้ ใจของบุคคลนั้นก็จะนะถูกแทรกซึม นะด้วยกิเลส มีราคะได้แก่ความกำหนัดยินดีหรือโลภะ ด้วยโทสะบ้าง ด้วยโมหะบ้าง เปรียบเสมือนกับเรือน เรือนก็คือบ้านของเรานี้ บ้านของเราถ้าหลังคาเนี่ย มุงเอาไว้ไม่ดี ช่างมามุงหลังคาบ้านเราแล้วก็มุงแล้วมีรูมีช่องโหว่ไว้มาก เวลาที่เราเป็นผู้อาศัยอยู่ในเรือนเนี่ย ถามว่าจะมีความสุขไหม ก็ต้องตอบว่าไม่มีความสุข เพราะว่าเวลาหน้าฝน น้ำก็จะแทรกซึม ทำให้บ้านของเราเปียก ข้าวของที่อยู่ในบ้านของเราก็เปียก มีความเสียหายนะ มีความเสื่อมสภาพได้ง่าย นี่คือความต่างกัน นี่คือข้อเปรียบเทียบของการเป็นบุคคลผู้ที่มีจิตที่รักษาดีแล้ว แต่จิตที่บุคคลมีจิตที่รักษาดีก็เปรียบเสมือนกับเรือน หรือหลังคาบ้านเนี่ย ที่มุงบังเอาไว้อย่างดี ฝนตก คนอยู่อาศัยก็ไม่เปียก ปลอดภัย แดดออกก็ไม่ส่งให้ข้าวของเสียหาย หรือแม้แต่ฝนตกลงมา มุงบังเอาไว้ดีก็ไม่ทำให้ทรัพย์สิน ข้าวของที่อยู่ในเรือนเสียหาย คนที่อยู่ในเรือนเองก็มีความสุข ถ้าเปรียบเสมือนเรือนนี้คือชีวิตของเรา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้าเรือนที่เปรียบเสมือนกับชีวิตของเรา ถ้าชีวิตของเราไม่ได้รับการมุงบังป้องกันนะ ไม่ให้อกุศลไม่ให้กิเลสเข้ามารบกวนได้ เราปล่อยให้เรือนของเรามีรอยรั่ว หลังคาบ้านของเรามีรอยรั่ว มีรอยแตก มีรอยร้าว กิเลสก็แทรกซึมลงมา กิเลสคืออะไร กิเลสก็คือความโลภ เวลาที่ใจของเราเนี่ยไม่ได้รับการคุ้มครองรักษา นะ กิเลสคือความโลภ ความโกรธและความหลงก็จะนะแทรกซึมรั่วรด ทำให้เราผู้อยู่อาศัยในเรือนนั้น นอนก็ไม่หลับ นะ ตื่นก็ไม่เป็นสุข หลับก็ไม่สบาย แต่ว่าถ้าเรือนที่เปรียบเสมือนกับชีวิตของเรา ได้รับการมุงบังหลังคาบ้านอย่างดี ด้วยการรักษากุศลคือการเจริญสมถะนะ หรือวิปัสสนาอยู่ กิเลสนะ ซึ่งจะรั่วรดแทรกซึมทำให้ใจของเราที่อาศัยอยู่ในชีวิตนี้นะ ต้องเป็นทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระธรรมในวันนี้นะที่สำคัญ ญาติโยมทั้งหลาย จะต้องพยายามรักษาชีวิต ของตนเอง ที่เปรียบเสมือนเรือนเนี้ย ไว้ด้วยเครื่องมุงบัง อันแน่นหนาอันปลอดภัย ได้แก่พยายามที่จะรักษาใจของตนเนี่ย นะด้วยการเจริญกุศล มีการให้ทาน มีการรักษาศีล และมีการเจริญภาวนา ทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาเอาไว้ เพื่อที่จะได้เป็นเครื่องป้องกันใจของเรา นะไม่ให้เป็นทุกข์ นะกับกิเลสที่จะเข้ามาแทรกซึมได้ง่าย ถ้าชีวิตของเรา ซึ่งได้รับการป้องกันเอาไว้อย่างดี ด้วยเครื่องมุงบังคือกุศล ชีวิตของเราก็จะมีความสุข กิเลสได้แก่ความโลภ ก็ไม่มีโอกาสแทรกซึมเข้ามาทำให้ใจของเราเสียศูนย์ ความโกรธ ก็ไม่มีโอกาสเข้ามาทำลายให้ใจของเราต้องมัวหมอง และความหลง ก็จะไม่มาทำลายปัญญาของเราในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นพระธรรมในวันนี้ นะจึงขอ นำสรุปสาระธรรมประจำวันที่จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตก็คือ เครื่องป้องกันภัยในชีวิตที่แท้จริง คือใจที่ปลอดภัยจากกิเลส เพราะคุ้มครองด้วยศีลสมาธิและปัญญา สมด้วย พระคาถาที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสแสดงเอาไว้แปลเป็นภาษาไทยได้ความว่า ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีได้ฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรมได้ฉันนั้น ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงดีแล้วไม่ได้ฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่อบรมดีแล้วไม่ได้ฉันนั้น บทประพันธ์ในวันนี้ เป็นบทประพันธ์พระคาถาคำกรอน ของท่านเจ้าคุณพระราชกิติเวทีรัชตะวันโน ได้ประพันธ์ไว้เป็น คำกรว่า เรือนหลังใดมุงไว้ไม่เรียบร้อย ฝนย่อมย้อยหยดนองเปียกห้องหอ เรือนที่อบรมไว้ไม่ดีพอ ราคะหล่อรถรั่วหมองมัวไป เรือนหลังใดมุ่งปิดมิดชิดทั่ว ฝนไม่รั่วหยดนองห้องอาศัย จิตที่คนเพียรข่ม อบรมไว้ ราคะไม่รั่วรดหมดจดจริง พระธรรมยามเช้าในวันนี้ ก็ขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ขอขอความสุขความเจริญในธรรม ความเป็นผู้มีจิต ที่ได้คุ้มครองรักษาไว้ดีแล้วด้วยศีลสมาธิปัญญา เพื่อเป็นเครื่องป้องป้องกันอกุศลไม่ให้เข้ามารั่วรดจิตใจ ซึ่งอกุศลได้แก่ความโลภความโกรธและความหลง ขอให้ใจของท่านได้ถูกคุ้มครองด้วยศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ทำให้ผู้ที่ได้ถูกคุ้มครองนี้มีความสุข เพราะได้อาศัยเรือนอันปลอดภัย อาศัยเรือนนี้ให้เป็นเรือนที่จะพาให้ทุกท่านไปสู่ความสุขที่แท้จริง คือพระนิพพาน ขอให้บังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ